เซตแรกนะครับฝั่งทางด้านเจ้าเตยแล้วก็ดีดี้เอาชนะไปแล้วนะครับ ที่ท่านรับชมอยู่นี้เป็นการแข่งขันในเซตที่สองครับ เก้าต่อห้าครับเตยซัมติงเสิร์ฟ ปาล์มท่าขอนยางเปิดได้ครับ โอ้โหลูกนี้เตะท่วมบล็อกครับ โบ๊ทเสิร์ฟมาครับเตยเปิดได้ดีดี้ชงสวยครับ
เปิดกีฬาสนามที่สามเชิญ
ยังอยู่ครับ ปาล์มท่าขอนยางเตะติดเกี่ยวดีดี้ครับ เตยเอาใหม่อีกที ทัดบล็อกออกไปครับ สิบต่อหกครับดีดี้บะขามเสิร์ฟ สายสุดไม่ข้ามครับ
ครับขอประชาสัมพันธ์นะครับ
เสิร์ฟเฉือนยอดลูกนี้ไม่ข้ามครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับเตยซัมติงเสิร์ฟ ไล่สายครับเจ้าโบ๊ทเปิดได้ครับชงสวยครับ
ที่สนามที่หนึ่งที่สนามที่หนึ่ง
แหมยั่วกันน่าดูครับ
ต่อไปการแข่งขันใน
แปดต่อสิบเอ็ดครับ เจ้าโบ๊ทเสิร์ฟ เตยเปิดสบายครับดีดีชงซ้าย แต่หยอดได้ดีครับ
สำรองหมายเลขสามอาสาสมัครการพันอำนาจสุขาพัก
เจ้าโบ๊ทเปิดมีเซครับยังชงได้ครับ
ผู้จัดการทีม
โอ้โหลูกนี้เจ้าปาล์มยังเตะแก้ไขได้ดีครับ
นาวาโทธีรศักดิ์เทศครับผู้ฝึกสอนจ่าเอกสุเทพ
เก้าต่อสิบสองครับ
นักเรียนสำรองหมายเลขสามธนบุญจันเสนา
ปาล์มท่าขอนยางเสิร์ฟ
ผู้จัดการทีมพลตำรวจโท
ดีดีเปิดได้สวยครับชงซ้าย
ยงเกียรติมนปราณี
ลูกนี้เตยเตะท่วมบล็อกครับ
ผู้ฝึกสอนร้อยตำรวจเอกตรีพงษ์ละวังไกลผู้ช่วยงานไขขุนทศหมายเลขสิบเอ็ดนางสาวนราพรเอก
เตยซัมติงเซิร์ฟครับ ปาล์มท่าขอนยางยังเปิดได้สวยครับ
ต้น ผู้จัดการทีมผู้ช่วยศาสตราจารย์ชนะฤทธิธรรมผู้สอนอาจารย์
แต่หยอดสวยงามครับ แข่งขันกันที่สิบห้าแต้มนะครับ
เจริญ คุณพันลบชาลีรักษ์ผู้สอนอาจารย์อภิญญาทองภู คณะกรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วย ผู้ตัดสินอาจารย์สมพงษ์แก้วเลขา ผู้ช่วยผู้ตัดสินตอนนี้เรา
สิบต่อสิบสามครับ
มาครับ ทั้งสองทีมก็ผลัดมือ
ดีดีเปิดสวยครับ โอ้ยลูกนี้เจ้าเตยแต่หยอดไม่โดนครับ สิบสามต่อสิบเอ็ดครับ ดีดีบะขามเสิร์ฟ ไล่สายไม่ข้ามครับ สิบสองต่อสิบสามครับต้องการแต้มนี้เพื่อตีเสมอครับ ยอดครับดีที่ยังเปิดได้สวย โอ้โหเจ้าเตยเตะท่วมบล็อกครับ สิบสี่ต่อสิบสองครับแมตช์พอยต์ครับ เจ้าโบ๊ทยังเปิดได้ครับ
ดี
เตะอ้อมหลังบล็อกได้ดีครับ หลังบล็อกได้ดีครับ ตีเสมอได้หรือเปล่าครับ สิบสามต่อสิบสี่ โอ้อย่างนี้ ชงสวยๆเอายังอยู่ครับ เตยเบิ้ลอีกที
ดี
ท่วมบล็อกครับ
อัญชัยได้แต้มสิบห้าสิบสามเกมเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน